แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่การติดสถานการณ์อัปเดตดีลของอเล็กซานเดอร์อิซัคกับลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ คอนเฟิร์มนะครับว่าจุดแตกหักอิซัคประกาศสิทธิ์ไม่ขออยู่กับนิวคาสเซิลอีกต่อไปแล้วสั่นสะเทือนตลาดนักเตะ สั่นสะเทือนเซนต์เจมส์พาร์คจริงๆนะครับเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงพระกาฬของสายกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดส่งสัญญาณขั้นเด็ดขาดเลยนะครับถึงสโมสรประกาศชัดเจนว่าไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าอีกต่อไปแล้วถือว่าเป็นการจุดชนวนระเบิดลูกใหญ่ก่อนตลาดการนักเตะจะปิดฉากลงอย่างเป็นทางการนะครับ รายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูตลาดนักเตะระดับโลกตีข่าวร้อนประเด็นนี้โดยระบุว่าการตัดสินใจของดาวยิงทีมชาติสวีเดนครั้งนี้ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงซึ่งนับเป็นข้อความที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ว่าเขาต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาท่าทีแข็งกร้าวอิซัคแสดงเจตจำนงแน่วแน่นะครับว่าจะไม่ลงเล่นกับนิวคาสเซิลอีกต่อไปเขากล่าวว่าเขาได้ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลในนัดสุดท้ายไปแล้ว สัญญาณย้ายทีมถึงยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูลการประกาศครั้งนี้เปรียบเสมือนเป็นการเปิดไฟเขียวให้กับลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำในศึกพรีเมียร์อังกฤษได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 เพื่อขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์อิซัค โดยจะเริ่มเปิดฉากให้เร็วที่สุดสถานการณ์บีบคั้นสโมสรนิวคาสเซิลตกอยู่ในภาวะกดดันอย่างหนักนะครับและอาจจำเป็นจะต้องยอมปล่อยตัวสตาร์เบอร์หนึ่งของพวกเขาออกจากถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คบทสรุปของมหากาพย์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรและสโมสรลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 ไปให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนไหน เตรียมจับตาทุกความเคลื่อนไหวในตลาดการนักเตะที่กำลังจะเดือดระอุขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะฮะ สะเทือนตลาดโค้งสุดท้ายหงแดงจอทุบสถิติโลกยื่นข้อเสนอใหม่ล่าตัวอิซัคนักเตะกล้าวขอย้ายทีมสถานเดียว ลิเวอร์พูลพร้อมสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในตลาดการขายนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งประวัติศาสตร์เพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคยอดดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลขณะที่สถานการณ์ล่าสุดนักเตะได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนต้องการย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์ทีมเดียวเท่านั้น หงแดงภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตนะครับและผู้อำนวยการลิชันฮิวยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างดุเดือดแม้จะทุ่มเงินไปแล้วเกือบ300 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้กับการคว้าตัวฟลอเรนเวียตฮูโกเอเกติเก้แต่ดูเหมือนว่าภารกิจสำคัญที่สุดยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ประเด็นร้อนนะครับหงแดงเอาจริงรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลที่เคยยื่นข้อเสนอมูลค่า110 ล้านปอนด์ไปแล้วแต่ถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธอย่างไรก็ตามพวกเขาพร้อมกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ที่อาจจะทำลายสถิติค่าตัวสูงที่สุดของเกาะอังกฤษ นักเตะใจไปแล้วอเล็กซานเดอร์อิซัคได้แจ้งกับต้นสังกัดอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการความท้าทายใหม่และมีลิเวอร์พูลเป็นจุดหมายปลายทางเดียวโดยไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสัญญาที่เหลืออยู่อีก3ปี สัญญาณแตกหักยอดดาวยิงในวัย 25 ปีไม่มีส่วนร่วมกับทีมในช่วงปรีซีซั่นและล่าสุดก็ไม่มีชื่อในเกมอุ่นเครื่องสุดสัปดาห์นี้แม้จะกลับมาซ้อมแล้วก็ตามแต่เป็นการซ้อมคนเดียวซ้อมเดี่ยวกับโค้ชท่ามกลางคำพูดของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวที่ต้องการเห็นความมุ่งมั่นจากนักเตะ ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังได้ตอกย้ำถึงความน่าจะเป็นของดีลนี้ผ่าน X Twitter ว่า ลิเวอร์พูลยังคงจับตาอเล็กซานเดอร์อิซัคอย่างใกล้ชิดในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์ข้อเสนอใหม่กำลังถูกเตรียมการและพร้อมยื่นในทันทีที่นิวคาสเซิลส่งสัญญาณพร้อมเจรจาจุดยืนของอิซัคยังคงชัดเจนเขาต้องการย้ายทีมและต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้น บทสรุปของมหากาพย์การย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นอย่างไรจะต้องจับตาดูกันอย่างไม่กระพริบเพราะหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงจะไม่เป็นเพียงแค่การทุบสถิติค่าตัวนะครับแต่ยังเป็นการเสริมอาวุธหนักที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปอย่างสิ้นเชิง ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอข้อเสนอที่2นะครับได้ยินแว่วๆมาว่าน่าจะเป็นการยื่นข้อเสนอนะครับ140 ล้านปอนด์เลยนะฮะจ่ายงวดแรกไปก่อน60 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มาจ่ายงวดที่2อีก60 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็งวดสุดท้ายเนี่ยอีก20เป็น add-on นะฮะอันนี้แฟนๆต้องติดตามนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เงินจากนูนเยสเนี่ยยื่นแน่นอนนะฮะจากการขายให้กับอัลฮิลาลนะครับตอนนี้นูนเยสไปตรวจร่างกายแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่เยอรมนีพอตรวจร่างกายที่เยอรมนีเสร็จก็จะไปซาอุดิอาระเบียเลยนะฮะนี่คือดีลโดมิโนที่ล้มแล้วนะฮะ เราไปฟังข่าวของพอจอยกันหน่อยนะครับ เสริมแน่เทพจอยคอนเฟิร์มหงแดงเตรียมเซ็นแนวรุกคนใหม่หลังปล่อยน้องนุ่นซบอัลฮิลาล พอจอยนะครับเหยี่ยวข่าววงในสายลิเวอร์พูลยืนยันว่าพลพรรคหงแดงจะคว้านักเตะแนวรุกคนใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างแน่นอนเพื่อเข้ามาทดแทนดาวินนูเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยที่ย้ายไปเล่นกับอัลฮิลาลในศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย หากไม่มีอะไรผิดพลาดนูเยสจะกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของอัลฮิลาลในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหลังจากลิเวอร์พูลยอมรับข้อเสนอราว46ล้านปอนด์พร้อมโบนัสเพิ่มเติมโดยเวลานี้ดาวยิงในวัย 25 ปีและไฟเขียวให้เดินทางไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วขณะเดียวกันการย้ายทีมของนูเยสนั้นจอยส์ระบุนะครับว่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้อาร์เนอ สล็อตเทรนเนอร์ลิเวอร์พูลได้ปรับเปลี่ยนแนวรุกครั้งใหญ่หลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งปล่อยตัวลุยดิอาร์ตปีกพลังใบให้กับไบเยิร์นมิวนิกในราคา 65 ล้านปอนด์สำหรับนูเยสซึ่งย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2012 ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยังลำบากในถิ่นเมอร์ซีไซด์เนื่องจากยังไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังได้รวมทั้งถูกวิจารณ์อยู่บ่อยครั้งถึงปัญหาเรื่องความเด็ดขาดในพื้นที่หน้าปากประตู และการตัดสินใจที่ไม่นิ่งพอ ด้านลิเวอร์พูลนะครับเงินจำนวน 46 ล้านปอนด์ที่รับมาจากดีลของนูนเยสถือว่าเป็นเงินทุนสำคัญต่อแผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ซึ่งพวกเขาจะสรรหาผู้เล่นดาวรุ่งคนใหม่เพื่อทดแทนและเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมแม้ว่าจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นอย่างฮูโกเอเกติเกและฟลอริเวตไปแล้วก็ตามแต่นี้เป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลยังคงเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยข้อเสนอแรกแม้อาจจะถูกปฏิเสธไปแล้วแต่พวกเขายังมีแผนที่จะมาเจรจาอีกครั้งส่วนอีกรายที่อยู่ในความสนใจก็คือแบลลี่บาโคล่าปีตัวจี๊ดของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ก็ต้องบอกว่าเงินจำนวนที่ขายดีอาร์ตกับทางฝั่งของน้องนุ่นไปนะฮะก็จะแปลงเปลี่ยนไปเป็นทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักค่อนข้างแน่นะครับโดยแหล่งข่าว ออกมาเนี่ยก็บอกว่าลิเวอร์พูลจะยื่นรอบที่2เนี่ยประมาณ140ล้านปอนด์เลยนะฮะต้องมาลุ้นกันนะครับโดยจะแบ่งจ่ายเป็น2งวดงวดแรก60งวดที่2นะครับอีก60นะครับก็เป็น120แล้วก็ add-on ตามมาอีก20นะครับก็เป็น140ล้านปอนด์นะฮะน่าจะจบที่ดีลนี้นะฮะต้องลุ้นกัน ข่าวดีแฟนหงส์บ้างนะครับลิเวอร์พูลเดินหน้าเจรจาสัญญาชุดใหม่กับแม็กอลิสเตอร์ด้านนักเตะพร้อมนะครับอยู่ต่อแต่ขอค่าเหนื่อยระดับท็อป หงส์แดงเปิดศึกนอกสนามรั้งตัวแม็กอลิสเตอร์เดิมพันสัญญาใหม่ค่าเหนื่อยมหาศาลตามกลางสายตายักษ์ใหญ่จากทั่วยุโรปนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกำลังเดินเกมรุกครั้งสำคัญนอกสนามนะครับเมื่อแหล่งข่าววงในที่น่าเชื่อถือได้ยืนยันว่าสโมสรได้เปิดฉากการเจรจาสัญญาใหม่กับแม็กอลิสเตอร์จอมทัพหัวใจสำคัญของทีมแล้วเพื่อกันท่ามหาอำนาจลูกหนังที่จ้องฉกตัวไปร่วมทีม แม้ว่ามิดฟิลด์แชมป์โลกชาวอาร์เจนตินานะครับจะเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ยาวถึงปี 2028 แต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องการประมาทพร้อมที่จะอัปเกรดสัญญาเพื่อมัดใจให้นักเตะอยู่กับถิ่นแอนฟิลด์ในระยะยาวโดยมีรายงานว่าแม็กอลิสเตอร์เองก็มีความสุขและต้องการฝากอนาคตไว้กับทีมต่อไปแต่มีข้อแม้สำคัญเพียงหนึ่งเดียวคือค่าเหนื่อยที่ต้องสะท้อนถึงฐานะมิดฟิลด์ระดับโลกของเขานะครับ สถานการณ์นี้ร้อนรุ่ขึ้นทันทีเมื่อมีข่าวว่าทั้งเรอัลมาดริดไบเยิร์นมิวนิกรวมถึงบรรดาทีมเงินทุนขึ้นถังจากลีกซาอุดิอาระเบียกำลังจับตาสถานการณ์แม็กอลิสเตอร์อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะทุ่มข้อเสนองามๆเข้ามาในทันทีหากการเจรจาล่มลงอย่างไรก็ดีนะครับบรรยากาศในการพูดคุยระหว่างสโมสรและทีมงานของนักเตะเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกมากแม้จะยังไม่มีข้อสรุปในเร็ววันแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเยี่ยมที่บ่งชี้ว่าทั้งสองฝ่ายต้องการหาทางออกร่วมกันให้ได้ งานนี้แฟนบอลเลยครับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะนี่คือการเดิมพันอนาคตในแดนกลางของทีมอย่างแท้จริง ด่วนลาก่อนสะเทือนตลาดนะครับแฟรงค์ต่อสายตรงกล่อมเอเลียตสายอ่อนซบสเปอร์จบปิดดีลที่40ล้านปอนด์ ไก่เดียวตอมต้นแนวสเปอร์นะครับสร้างความมือฮาในตลาดการแข่งนักเตะเมื่อเดินเครื่องเต็มกำลังจอคว้าตัวฮาวิเอเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากลิเวอร์พูล เผยคำพูดของโทมัสแฟรงค์กุนซือคนใหม่คือกุญแจสำคัญนะครับที่ทำให้นักเตะยอมเปิดใจย้ายทีม แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่าง transfer.com นะครับรายงานความคืบหน้าครั้งสำคัญว่าการเจรจาระหว่างสเปอร์และเอเลียตดำเนินไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่โทมัสแฟรงค์ได้ต่อสายตรงพูดคุยไปยังตัวนักเตะโดยตรง และนำเสนอโปรเจกต์ของทีมที่ทำให้เอเลียตเชื่อมั่นและสนใจที่เข้ามาเป็นกำลังหลักในถิ่นท็อตแนมสเปอร์สเตเดียม รายงานระบุว่าสเปอร์พร้อมจ่ายค่าตัว 40 ล้านปอนด์ประมาณ 1,880 ล้านบาทตามที่ดูต้องการและเพื่อเปิดทางให้ดีลนี้ลุล่วงทุกฝ่ายสเปอร์ยินดีที่จะใส่เงื่อนไขในการซื้อกลับ Buy Back Clause เอาไว้ในสัญญาซึ่งเป็นทางออกที่ชันฉลาดและเป็นที่พอใจของทั้งสองสโมสรนะครับ การขยับตัวครั้งใหญ่นี้ถือเป็นการประกาศสัปดาห์ของสเปอร์ในยุคใหม่ภายใต้การนำทัพของโทมัสแฟรงค์ที่ต้องการสร้างทีมเพื่อความสำเร็จขณะเดียวกันนะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงคัสกันในแคมป์หงแดงที่อาจต้องเสียดาวรุ่งคนสำคัญไปเพื่อเปิดทางให้นักเตะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอและก้าวไปอีกระดับขั้นของอาชีพการค้าแข่ง ข่าวด่วนจากคลิกโฮปสถานการณ์ดงช็อกนะครับอิซัคหายตัวปริศนาอีกแล้วไม่ลงเตะเซลาเซาครับสื่อนอกปูดดิวยักษ์จ่อเขย่าตลาด สัญญาณย้ายทีม นิวคาสเซิลเตรียมประกาศข่าวใหญ่ 5 โมงเย็นวันนี้ท่ามกลางข่าวลือหงแดงจ้องฉกตัว เกิดอะไรขึ้นที่เซนต์เจมส์พาร์คสโมสรนิวคาสเซิลสร้างความประหลาดใจครั้งใหญ่ด้วยการตัดชื่ออเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวความหวังออกจากทีมชุดลงทำศึกเซลาเซาครับสุดสัปดาห์นี้ยังไม่มีปี่มีขลุ่ยท่ามกลางเครื่องหมายคำถามตัวโตจากแฟนบอลเดอะแม็กพายทั่วโลก การหายไปอย่างกระทันหันของดาวยิงชาวสวีเดนรายนี้โหมกระแสข่าวลือการย้ายทีมรุนแรงขึ้นอีกหลายเท่าตัวโดยเฉพาะกับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่มีข่าวพัวพันอย่างหนักก่อนหน้านี้ การตัดสินใจครั้งนี้ถูกจับตามองว่าอาจเป็นสัญญาณสำคัญว่าบทสรุปของมหากาพย์การย้ายทีมใกล้ที่จะจบสิ้นแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับสถานการณ์ยิ่งน่าติดตามขึ้นไปอีกเมื่อมีรายงานยืนยันว่านิวคาสเซิลเตรียมประกาศความคืบหน้าครั้งสำคัญเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่ในเวลา 17:00 น.ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งคาดว่าจะเป็นดีลใหญ่ที่แฟนบอลรอคอย ต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบนะครับการไร้ชื่อของอิซัคและการประกาศข่าวใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้จะเกี่ยวข้องกันอย่างไรตลาดการสแกนนักเตะของสถานการณ์ดงกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลใช่หรือไม่ วงในสะเทือนลิเวอร์พูลเดินหน้าล่าอิซัคสอกเขา domino effect เปิดทางลีดฉกตัวเบนดกพ้นแอนฟิลด์ ตลาดการสแกนนักเตะช่วงโค้งสุดท้ายร้อนระอุจริงๆนะครับ ความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลในการไล่ล่าตัวกองหน้าค่าตัวแพงอย่างอเล็กซานเดอร์อิซัคอาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ domino effect โดยตรงถึงอนาคตของดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเบนดกซึ่งกำลังถูกยุงทองลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไฟแรงจับตาสถานการณ์อย่างไม่กระพริบตาพร้อมฉวยโอกาสที่จะดึงตัวไปร่วมทีมในทันที จุดเริ่มต้นหมากาบนะครับดิวอิซัคเขย่าแอนฟิลด์ ขณะที่ทัพหงแดงกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่เบื้องหลังกลับมีการเติมเกมรุกในตลาดนักเตะอย่างหนักหน่วงโดยมีอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิล เป็นเป้าหมายอันดับที่ 1 แม้ข้อเสนอครั้งแรกจะถูกปฏิเสธแต่รายงานล่าสุดระบุว่าตัวนักเตะเองมีใจเอ็นเอียงมาทางแอนฟิลด์เต็มที่และต้องการย้ายทีมเพื่อความท้าทายใหม่ สถานการณ์นี้น่าจับตามองมาอีกเมื่ออิซัคไม่มีส่วนร่วมในเกมอุ่นเครื่องกับต้นสกัดซึ่งเป็นสัญญาณอย่างชัดเจนว่านิวคาสเซิลกำลังรอข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อและต้องการหาตัวแต่ตัวแทนให้ได้เสียก่อนจึงจะยอมไฟเขียว บทขัดขวางปีศาจแดงปาดหน้าดีลตัวแทนเดิมทีนิวคาสเซิลเล็งเบนจามินเชสโกนะครับหัวหอกฟอร์มฮอตของอาบาเลซิกเป็นทายาทคนต่อไปแต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะลงตัว แต่แล้วสถานการณ์กลับพลิกผันเมื่อคู่แข่งตลอดกาลอย่างแมนยูโดดเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวดาวยิงชาวสโลวีเนียรายนี้ด้วย และมีข่าวว่าตัวนักเตะต้องการย้ายไปค้าแข้งในโอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่าทำให้แผนการของนิวคาสเซิลต้องหยุดชะงักและส่งผลกระทบโดยตรงต่อดีลของอิซัคกับลิเวอร์พูล ผลกระทบเป็นลูกโซ่ลีดรอส้มหล่นคว้าเบนดก และจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เองได้เปิดประตูสู่โอกาสของยุงทองลีดยูไนเต็ดที่พร้อมอ้าแขนต้อนรับเบนดกปีดดาวรุ่งความเร็วสูงของลิเวอร์พูลแหล่งข่าวระดับสูงอย่างเดอะแอตแลนติกยืนยันว่าลีดแสดงความสนใจในตัวดาวรุ่งในวัย 19 ปีรายนี้อย่างจริงจังและพร้อมกลับมายื่นข้อเสนออีกครั้งหลังจากที่เคยถูกลิเวอร์พูลปัดตกไปเมื่อเดือนมกราคม โดยหงแดงได้ตั้งค่าตัวของเบนดกเอาไว้ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์ราว 940 ล้านบาทซึ่งหากการย้ายทีมของอิซัคเกิดขึ้นจริงลิเวอร์พูลก็พร้อมปล่อยเบนดกออกจากทีมเพื่อเปิดทางให้กับแข้งใหม่และรักษาสมดุลของทีมต่อไป บทสรุปนะครับมหากาพย์นี้ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคได้สำเร็จหรือไม่หากดีลนี้ลุล่วงอาจก่อให้เกิดการย้ายทีมแบบโดมิโนที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในช่วงท้ายตลาดการขายนักเตะซึ่งแฟนบอลยุงทองคงต้องมีลุ้นกันแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว ดิวสถานตลาดโรมาโน่คอนเฟิร์มลิเวอร์พูลจอดทุบโต๊ะรอบ2ล่าอิซัคหลังสาลิกาเปิดทางเจรจา มหากาพย์การย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อิซัคกลับมาลุกเป็นไฟอีกครั้ง เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่กูรูตลาดการขายนักเตะคนดังยืนยันหงแดงลิเวอร์พูลเตรียมข้อเสนอฉบับใหม่พร้อมยื่นทันทีหากนิวคาสเซิลส่งสัญญาณไฟเขียวขณะที่ตัวนักเตะมีจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายซบถิ่นแอนฟิลด์เท่านั้น สถานการณ์ล่าสุดนะครับหงแดงไม่ยอมแพ้แม้ข้อเสนอแรกมูลค่ามหาศาล110 ล้านปอนด์จะเคยถูกนิวคาสเซิลปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยไปแล้ว แต่ลิเวอร์พูลยังไม่ถอดใจและรอเฝ้าจังหวะอย่างอดทนและแหล่งข่าววงในระบุว่าข้อเสนอใหม่ได้ถูกเตรียมไว้พร้อมแล้วเหลือเพียงรอสัญญาณตอบรับจากฝั่งสาลิกาดงเท่านั้น จุดเปลี่ยนสำคัญดิวเชสโกล่มแต่ประตูของอิซัคยังเปิดอยู่ก่อนหน้านี้สาลิกาดงแสดงท่าทีเหมือนพร้อมจะเสียอิซัคด้วยการเนื้อหน้าเจรจาคว้าตัวเบนจามินเชสโกดาวยิงฟอร์มฮอตจากอาบาเลซิกแต่สุดท้ายดีลดังกล่าวกลับล่มลงเมื่อเชสโกเลือกย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามเดวิดออสตินนักข่าวระดับที่1จากเดอะแอตแลนติกวิเคราะห์สวนกระแสว่าการพลาดตัวเชสโกไม่ได้หมายความว่าดีลของอิซัคจะจบลง ผมคิดว่าเมื่อตลาดปิดตัวลงในวันที่1กันยายนมีโอกาสสูงมากที่อิซัคจะย้ายออกจากทีมและเป้าหมายของเขาก็คือลิเวอร์พูลออสตินกล่าวอย่างมั่นใจ จุดยืน3ฝ่ายที่ชัดเจนลิเวอร์พูลมุ่งเน้นไปที่อิซัคเป็นเป้าหมายหลักและมีข้อเสนอพร้อมยื่นทันทีอเล็กซานเดอร์อิซัคยืนกรานหนักแน่นไม่ต้องการเล่นกับนิวคาสเซิลอีกต่อไปแล้วและต้องการย้ายทีมสถานเดียว นิวคาสเซิลไม่อยากขายดาวซัลโวประจำทีม27ประตูกับ42นัดแต่การพยายามหาตัวแทนก่อนหน้านี้คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมรับฟังข้อเสนอหากได้ราคาที่เหมาะสมโค้งสุดท้ายที่ต้องจับตาลิเวอร์พูลซึ่งทุ่มเงินไปแล้วกว่า260ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ยังคงมีกระสุนเหลือเฟือจากการเตรียมปล่อยดาร์วิน นูเญซออกจากทีมทำให้พวกเขามีศักยภาพทางด้านการเงินเต็มที่ในการปิดเดี่ยว ทุกสายตาจับจ้องไปที่การตัดสินใจของนิวคาสเซิลในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายว่าจะยอมเปิดประตูให้หงแดงคว้าเลเซนยอดดาวยิงตัวเก่งไปครองได้สำเร็จหรือไม่ ด่วนกองหลังใหม่ๆอีกแล้วหงแดงเดินเครื่องล็อกเป้ายันพอฟานส์ฮักเคอร์กองหลังฟอร์มร้อนแรงจากไบรตันอุดช่องโหว่แนวรับ สถานการณ์ในทีมแอนฟิลด์กำลังร้อนระอุนะครับหลังการย้ายออกของจาเรลคอนซาทำให้ลิเวอร์พูลต้องลงสู่ตลาดนักเตะอย่างเร่งด่วนเพื่อหาปราการหลังตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพโดยมีชื่อของยานพอลฟานฮักเคอร์ เซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ของไบรตันโผล่ขึ้นมาเป็นเป้าหมายสำคัญนะฮะก่อนหน้านี้หงแดงนะครับมุ่งความสนใจไปที่การเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกเป็นหลักโดยมีข่าวผูกพันอย่างหนักกับอเล็กซานเดอร์อิซัคยอดดาวยิงของนิวคาสเซิลแต่การเสียคอนซาไปทำให้สโมสรต้องปรับแผนแบบกระทันหัน และหันมาให้ความสำคัญกับแนวรับที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ แม้จะมีชื่อของโจโอวานี่เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งจากปาม่าและมาร์เกฮีแนวรับประสบการณ์สูงของคริสตัลพาเลซอยู่ในลิสต์แต่ล่าสุดเกรแฮมเบลลี่กูรูตลาดการนักเตะได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่าฟานแฮคเกอร์ คือชื่อที่ลิเวอร์พูลไม่ควรมองข้าม ทำไมฟานแฮคเกอร์เป็นเป้าหมายที่น่าจับตา ฟานแฮคเกอร์นะครับในวัย 25 ปีได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา และด้วยสถานการณ์สัญญาฉบับใหม่กับไบรตันที่ยังไม่แน่นอนนะครับทำให้มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะถูกปล่อยตัวออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้าลิเวอร์พูลจะสนใจเขาเบลลี่กล่าวเรารู้ว่าพวกเขาจับตาดูผู้เล่นของไบรตันอย่างสม่ำเสมอแล้วทำไมจะไม่มองมาที่ฟานเฮเคอร์ อุปสรรคสำคัญค่าตัวและตำแหน่งในทีม อย่างไรก็ตามดีลนี้มีความท้าทายซ่อนอยู่นะครับเมื่อเบลลี่ชี้เห็นถึง2ปัญหาหลักที่ลิเวอร์พูลต้องเผชิญ 1. ค่าตัวที่ไม่ธรรมดาไบรตันได้ขึ้นชื่อเรื่องการต่อรองราคาและแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยกองหลังตัวหลักออกจากทีมในราคาถูกๆ 2. โอกาสในการลงสนามฟานเฮเคอร์กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดและต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาตำแหน่งในนามทีมชาติเนเธอร์แลนด์สำหรับฟุตบอลโลกเขาคงไม่ต้องการย้ายมาแอนฟิลด์เพื่อเป็นเพียงแค่ตัวเลือกลำดับที่ 3 ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กบทสรุปดีลที่ท้าทายแต่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงไหม แม้จะมีอุปสรรคแต่โปรไฟล์ของฟานเฮเคอร์ก็ถือว่าตอบโจทย์ลิเวอร์พูลอย่างยิ่งเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอยู่ในวัยที่พร้อมก้าวสู่ระดับท็อปและยังมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกมากหากสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขากับไบรตันยังคงคลุมเครือนี่คือโอกาสทองที่ลิเวอร์พูลจะรีบเข้าเจรจาเพราะเขาอาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะเข้ามาแก้ปัญหาแนวรับของทีมได้อย่างตรงจุดแฟนบอลหงส์แดงต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 8 สิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ